ถ้ากรณีรัฏฐาธิปัตย์ของคุณสุเทพนั้นอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายก็คงจะไม่มีคำถามนี้เกิดขึ้นแต่เนื่องจากภายใต้กรอบกฎหมายนั้นตามหลัก หน้าที่ของผู้ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีจะทำหน้าที่ในการทูลเกล้าถวายในเรื่องของคณะรัฐมนตรีซึ่งวันนี้เองดิฉันก็คงต้องถามว่าเราต้องยึดกฎหมายค่ะถ้าบ้านเมืองไม่มีกฎหมายแล้วเราจะตอบนานาประเทศได้อย่างไรว่าเราจะใช้กฎหมายอะไรที่จะเป็นบรรทัดฐานให้กับคนถ้าเราไม่ยึดหลักสักกติกาหนึ่งเราก็ไม่อยากเห็นว่าอย่างนี้ใครก็จะสามารถที่จะตั้งคณะรัฐมนตรีใครก็สามารถที่จะตั้งสภานิติบัญญัติในการที่จะปกครองและบริหารประเทศได้นั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญค่ะการยอมรับการให้ความเชื่อถือของนานาประเทศนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะวันนี้ประเทศไทยนะคะก็อยากให้พี่น้องประชาชนเราได้ช่วยกันในการหาทางออกเรายังเห็นด้วยในการที่จะต้องมีการพูดคุยกันอย่างสันตินะคะเพราะว่าวันนี้จะเห็นว่าปัญหาเศรษฐกิจต่างๆก็มีผลกระทบแล้วนะคะแล้วก็ไม่อยากให้มองว่าการที่เรามองปัญหาเศรษฐกิจวันนี้นะคะแล้วเราไม่ได้แก้ปัญหาในเรื่องของความเชื่อถือทางด้านของการเป็นประชาธิปไตยซึ่งอันนี้จะเป็นการแก้ปัญหาระยะยาวแล้วก็พื้นฐานการยอมรับนานาประเทศพื้นฐานในการที่จะมีบรรทัดฐานกฎหมายตามกรอบของรัฐธรรมนูญนั้นเป็นสิ่งที่จะทำให้เรานั้นสามารถเป็นที่ยอมรับได้ค่ะ
ก็ยึดหลักกฎหมาย
วันก่อนบอกว่าอย่าเอากฎหมายมาไล่ล่า วันนี้
ให้ดูเจตนา
อ่าพอวันนี้บอกว่ายึดหลักกฎหมาย
ถูกต้อง
อ่า
นายกตามกรอบกฎหมายเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่